คุณผู้ชมคะแล้วตอนนี้นะคะปาล์มค่ะก็ได้นั่งอยู่กับเจ้าของร้านนะคะ White Story เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตให้พี่นะคะ แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ พี่ชื่อวาสินีนะคะ ชื่อเล่นชื่อแววค่ะ เป็นเจ้าของร้าน White Story ที่เดอะมอลล์ราชพฤกษ์ค่ะ
ค่ะ ก็คือเดี๋ยวขออนุญาตเรียกว่าพี่แววแล้วกันนะคะ
ค่ะ
อย่างแรกเลยค่ะพี่แวว คือว่า White Story เป็นร้านอาหารประเภทไหนคะ
เป็นร้านอาหารอิตาเลียนนะคะ สไตล์ homemade ที่ถูกปาก รสชาติถูกปากคนไทย adapt ให้เข้ากับรสเอ่อของคนไทยค่ะ
อ๋อ ก็คือเป็นอาหารอิตาลี
ค่ะ
ทั้งหมดเลย
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ แล้วเมนูเอ่อเมนูหลักๆของที่ร้านเนี่ยค่ะ มีเมนูอะไรบ้าง
เมนูหลักๆก็จะเป็นพวกพิซซ่านะคะพวกสปาเกตตี้ค่ะเป็นเมนูหลักๆสลัดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีขนมปังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นพวกขนมปังสไตล์อิตาลี
อืม ค่ะ ก็คือ อืมก็คืออิตาลีจริงๆเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วที่มาที่ไปล่ะคะพี่แววว่าทำไมอยู่ๆถึงมาเปิดร้านอาหารอิตาลี
ค่ะก็แรกเริ่มเลยอะนะคะเราเปิดร้านนี้มาประมาณเจ็ดปีแล้วนะคะ
ค่ะ โอ้เจ็ดปีแล้วเหรอ
ค่ะแรกเริ่มเลยเนี่ยก็คือชอบใจรักก่อนนะคะแล้วก็เอ่อได้เคยมีโอกาสไปศึกษาที่ต่างประเทศก็ได้เอ่อไปศึกษาเอ่อวิธีทำอะไรบางอย่างมาด้วยอะไรเงี้ยก็เลยเอ่อเอาเข้ามาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาสูตรอย่างเงี้ยในเมืองไทยแล้วก็มาเปิดร้านค่ะ
ค่ะ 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 อืมก็คือเริ่มจากแบบว่าชอบด้วยอะไรด้วยก็เลยมาทำทีนี้พอเปิดมาได้เจ็ดปีแล้วแบบนี้นะคะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
feedback ที่ลูกค้าตอบรับมาเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีมากค่ะลูกค้าทุกท่านก็น่ารักแล้วก็เอ่อให้การสนับสนุนทางร้านเป็นอย่างดีค่ะ
ดีไหม เคยมีไหมคะแบบว่าลูกค้าเนี่ยมาเอ่อคอมเมนต์เพื่อที่จะแบบว่าอุ๊ยอยากได้อันนี้เพิ่มอยากได้เมนูนั้นเพิ่มมีไหม
มีค่ะมีค่ะจริงๆแล้วคอมเมนต์ลูกค้าเป็นสิ่งที่ดีนะคะถูกต้องค่ะเราทำให้อยู่แล้วคือสิ่งสิ่งไหนที่เราทำให้ได้เราก็ทำให้อะนะคะซึ่งซึ่งเรารับฟังทุกคอมเมนต์แล้วก็เอาไปพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงค่ะ
เราทำให้ไหมคะ ค่ะ ค่ะ อืมก็คือกลายเป็นมีเมนูใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาเพราะลูก่ค้า
ใช ค่ะค่ะใช่
อย่างเช่นเมนูอะไรมีบอกได้ไหมคะ
อย่างเช่นเอ่อผักขมผัดเนยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ปกติเนี่ยที่ร้านเราจะขายดีมากผักขมอบชีส
อบอบเฉยๆอบไว้
อ่า อบชีสอ่าแต่ว่าบางท่านไม่ทานชีสอ่าเขาบอกว่าขอเปลี่ยนเป็นผัดเนยแทนได้ไหมหลายท่านนะแบบแพ้ชีสอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยลองปรับเปลี่ยนแล้วก็ลองขึ้นเมนูดูปรากฏว่าขายดีมากค่ะ
<laughs> ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าคนนั้นเลยใช่ไหมคะ
ก็มี ใช่ใช่หลายท่านมากเลยค่ะที่แบบอยากจะลองเออทำไมไม่ผัดเนยดูล่ะน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอ๋อนี่ก็เป็นตัวอย่างเนาะที่ลูกค้าคอมเมนต์จนได้มีเมนูจริงๆขึ้นมานะคะเอ่อว่าแต่ว่าสำหรับเมนูอ่ะอันนี้คือเป็นเมนูที่ลูกค้าเนี่ยคอมเมนต์ขึ้นมาแล้วเราทำมันก็เลยเป็นยอดนิยมแต่ว่า
ค่ะ อ่าใช่ค่ะค่ะ
signature ของที่ร้านมีเมนูตัวไหนบ้างไหมคะที่เป็น
ค่ะ ก็มีค่ะอย่างตัวผักขมอบชีสสปาเกตตี้คาโบนาร่าอะไรเงี้ยที่จะลองให้ทานแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งเป็นพิซซ่า White Story นะคะเป็นพิซซ่าที่เป็นหน้าขาวๆเป็น signature ของที่ร้านนะคะจะประกอบไปด้วยพวกซีฟู้ดปลาแซลมอนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีซอสครีมขาวที่ไม่เหมือนที่อื่นนะคะราดแล้วก็เป็นแป้งบางกรอบค่ะ
โอ้โห
ค่ะแล้วก็จะมีพิซซ่าอีกตัวหนึ่งเป็น Four Season นะคะเป็นสี่หน้าในหนึ่งถาดก็อาจจะเหมาะสำหรับผู้ที่มาท่านเดียวหรือสองท่านอะไรเงี้ยคู่รักเนี่ยเขาจะชอบทานเพราะว่ามีหลายๆอย่างอ่าใช่ในหนึ่งถาดค่ะ
ค่ะ ค่ะ มันได้วาไรตี้เนาะเออ ก็คือจะชอบมากๆเลยสำหรับในพวกที่มากัน
ค่ะ หลายท่าน
หลายท่านมาแบ่งๆกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
โอเคค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้เมนูอาหารพร้อมหรือยังคะที่จะมาอยากเห็นหน้าตาเหลือเกินค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ ค่ะได้เลยค่ะเดี๋ยวเชิญชิมเลยค่ะค่ะ
งั้นเดี๋ยวเสิร์ฟเลยเนาะ ค่ะมาแล้วนะคะโอ้เต็มโต๊ะเลย <laughs> ทั้งสามเมนูนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวให้เอ่อคุณแววเนี่ยแนะนำซะหน่อยดีกว่าค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะตัวนี้นะคะเป็นผักโขมอบชีสนะคะส่วนตัวนี้เป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่านะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นพิซซ่า
ค่ะ
Four Season พิซซ่าสี่หน้าในถาดเดียว
ที่เมื่อกี้บอกไปใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวขอถามถึงความพิเศษของแต่ละจานเลยดีกว่า เริ่มจากผักขมอบชีสตัวนี้
ค่ะตัวนี้เราก็เอาผักโขมมานะคะไปผัดให้เอ่อนิ่มอะนะคะแล้วเราก็ใช้ชีสของประเทศเบลเยียมนะคะในการปรุงค่ะแล้วก็มีพาร์เมซานชีสด้วยนะคะ
ค่ะ โอ้โห
ค่ะ
ก็คือจัดแน่น
ค่ะชีสล้วนๆ
มาเต็มเลย ล้วนๆเลยนะคะงั้นเดี๋ยวขออนุญาตเนี่ยชิมซะหน่อยละกันนะคะว่า
ค่ะใช่ค่ะ ได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ชีสอัดแน่นเนี่ยเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ โอ้ยืด ยืดมากเลยนะคะ นี่งั้นเดี๋ยวขอชิมซะหน่อยละกันนะคะว่าชีสยืดๆแบบนี้จะรสชาติเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ
อืม พี่แวว
ค่ะ
อร่อยค่ะ
อร่อยนะคะค่ะ
บอกเลยว่า เอ่อผักขมเนี่ยนิ่มที่เมื่อกี้บอกต้องไปผัดก่อนให้มันนิ่มใช่ไหมแล้วมันก็นิ่มจริงๆด้วย
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ชีสเนี่ย หนึบหนับมาก
อืมค่ะแล้วก็หอม
จริงๆ หอมด้วยเข้าใจแล้วว่าทำไมลูกค้าเนี่ยถึงติดใจนะผักขมอบชีสจานนี้นะคะเอาล่ะต่อมาดีกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวดูจานถัดไปอะไรดีคะ
เป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่านะคะเราใช้ครีมสดนะคะจากประเทศฝรั่งเศส
ค่ะ โอ้ก็คือมีความพิเศษตรงนี้เลยใช้ครีม
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
รสชาติมันก็จะอาจจะไม่
กลมกล่อมกว่าอ่ามันก็จะเข้มข้น
ไม่เหมือนที่อื่นเนาะ
rich ค่ะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวขออนุญาตชิมแล้วกันนะคะสำหรับสปาเกตตี้คาโบนาร่านะคะที่มี เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ซอสครีมซอสนะคะ
ครีมสด ค่ะ
เดี๋ยวขอชิมหน่อย อันนี้ด้วยใช่ไหมเบคอน
ค่ะจะมีเบคอนกรอบโรยด้านบนนะคะ
เบคอนกรอบ โอเค งั้นเดี๋ยวขอชิมเลยแล้วกันนะคะ เบคอนกรอบ ชอบเบคอนกรอบมากเลย อืม โอเคค่ะพี่แวว
ค่ะ
เข้าใจแล้วว่าครีมอะ เข้มข้นนะ แต่ไม่เลี่ยน
อืม
ใช่ไหมคะคือมันเป็นความพิเศษของจานนี้นะ
ค่ะ
ถ้าไปกินที่อื่นเนี่ย บางทีเข้มข้นจริง แต่ครีมมันจะ เลี่ยนๆกินแล้วรู้สึกแบบคันคออะไรแบบนี้ค่ะ แต่ที่นี่ไม่เป็นแบบนั้นค่ะ
อืม
แล้วก็เบคอนเนี่ยขอชมเลยว่าอร่อยมาก
ขอบคุณค่ะ
<laughs> นะคะเอาล่ะ
ค่ะ
มาถึงพิซซ่า Four Season
ค่ะ
แล้วนะคะ ใน Four Season นี่มี season ไหนบ้างคะ
ค่ะก็จะมีอันแรกนะคะจะเป็นซีฟู้ดนะคะจะมีพวกเอ่อกุ้งปลาหมึกหอยนะคะหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
จะมีหน้าแฮมนะคะแล้วก็หน้าผักรวมนะคะแล้วก็หน้าเบคอนค่ะ
ค่ะ โอ้โห เยอะมากๆแบบนี้เนี่ย ชิมเอ่อ
ได้เลยค่ะลองชิมหน้าซีฟู้ดที่มีหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ได้ไหมคะ
อ่ะ อ่าได้เลย อันนี้นะคะ
ค่ะ
อ่า
อันนี้ก็ยืดนะ
เหรอ
ไม่ยืดระวัง
นี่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 อุ๊ยไม่ยืด ไม่ยืดนะคะ ค่ะ นี่นะคะ
ค่ะ
กินแล้วนะ
ชีสนะคะทางร้านเราจะไม่ค่อยจะไม่ได้ห่วงชีสค่ะชีสก็จะแบบเอ่ออยู่ในปากนะตลบอบอวนอยู่ในปากนะ
อืม ค่ะโอเคค่ะเมื่อกี้ที่พี่แววบอกว่าชีสเนี่ยไม่ไม่ห่วงเลยไม่งกเลยนะคะเชื่อแล้วค่ะเพราะว่าชีสเนี่ยมันตลบอบอวนจริงๆแล้วก็ไม่เลี่ยน
ค่ะ ค่ะ
ชอบชอบตรงนี้ชอบตรงที่ที่เออพี่แววบอกแต่แรกว่าเป็นอาหารอิตาเลียนที่ถูกปากคนไทยถูกไหม
ค่ะใช่ค่ะ
คือมันไม่เลี่ยนจัดคนไทยกินแล้วคนไทยชอบ
ค่ะใช่ค่ะ
เข้าใจแล้วว่าทำไมทั้งสามจานนี้นะคะคนไทยที่นี่เนี่ยถึงชอบมาสั่ง นะคะขอชมเลยว่าอร่อยทุกจานเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
นะคะเอางี้ดีกว่าค่ะพี่แววสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะที่อยากจะแวะเวียนมารับประทานอาหารอิตาลีที่รสชาติถูกปากคนไทยแบบนี้นะคะเดี๋ยวให้พี่แววเนี่ยบอกการเดินทางมายังเอ่อ White Story ที่นี่เลยค่ะ
ได้ค่ะก็ร้าน White Story นี้นะคะก็อยู่ในโครงการ The Walk ราชพฤกษ์นะคะก็อยู่บนถนนราชพฤกษ์ค่ะอยู่ตรงวงเวียนพระรามห้าพอดีค่ะ
ค่ะ
ง่ายค่ะอยู่ชั้นหนึ่งนะคะ
ค่ะก็มาง่ายๆเลยเนาะแล้วก็มีสาขาอื่นด้วยไหมคะ
ค่ะก็ทางร้าน White Story นะคะก็มีสาขาอยู่ที่ถนนท่าพระอาทิตย์นะคะอีกสาขาหนึ่งค่ะถ้าใครไม่สะดวกมาแถวราชพฤกษ์ก็ไปแถวท่าพระอาทิตย์ได้ค่ะ
ได้เลยนะคะเอาละค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะปาล์มค่ะก็ต้องขอขอบคุณพี่แววมากๆเลยนะคะให้ปาล์มมาโอ้โหชิมอาหารอร่อยๆแบบนี้นะคะแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราจะแวะเวียนมาใหม่ละกันนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ แต่สำหรับในช่วงเมนูลาบสิบเอ็ดวันนี้เขาจะมีเมนูอร่อยอะไรมานำเสนอกันส่วนจะเด็ดและจะน่าชิมขนาดไหนต้องไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะในเมนูลาบ สิบเอ็ด นะคะ วันนี้พัด และกุ๊กชัยมีเมนูมาแนะนำท่านผู้ชม เป็นเมนูข้าวผัดคะน้าปลาเค็มค่ะ ส่วนผสมของข้าวผัดคะน้าปลาเค็มนะคะ ก็จะมีไข่ไก่ ปลาเค็ม แครอท คะน้าหั่น แล้วก็ซอสปรุงรส แล้วก็น้ำตาลทราย แล้วก็ข้าวสวยนะคะ เรามาเริ่มทำเมนูข้าวผัดคะน้าปลาเค็มกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะเทน้ำมันลงกระทะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ ถ้าเยอะเกินไปแล้วข้าวเราจะแฉะ เราก็เกลี่ยน้ำมันให้กระ ให้ลงกระทะให้มันร้อนนิดนึง เมนูข้าวผัดคะน้าปลาเค็มนะคะ เป็นเมนูง่ายๆ ผัดกันง่ายๆแล้วก็เครื่องปรุงไม่เยอะมากด้วย พอน้ำมันร้อนแล้วเราก็จะ ใส่ส่วนผสมลงไป เราก็จะเริ่มจาก ไข่ไก่ลงไป ตีไข่ไก่ลงไปในน้ำมันร้อนๆนะคะ แล้วก็เกลี่ยไข่ไก่ ให้สุก เป็นเมนูที่ทำไม่ยากเลยแล้วก็ ไม่เป็นรสชาติที่สำหรับคนที่ไม่ชอบทานเผ็ดแล้วก็เราก็จะตามด้วยข้าวสวยนะคะ เราก็เทข้าวสวยที่เราเตรียมไว้ลงไป คุณน้องๆหนูๆก็ทานได้นะคะเมนูนี้